พวกนายน่ะ เชื่อเรื่องผลพระขับเรือไหม นี่ผลพระขับเรือให้ด้วย ว้าว พระขับเรือให้ด้วย โอ้ยมึงขับไปยังไงวะน่ะ
Ion Shop ร้านบริการกดเกมพาสที่ rate สูงจัดๆ มีทั้ง Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และก็ map อื่นๆนะครับทุกคน บอกเลยว่า rate โคตรสูงเลยนะทุกคนนะ เออ อย่าลืมไปใช้บริการด้วยที่ Ion Shop โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ วันนี้ก็จะมารีวิวผลพระกันนะครับ ก็อยู่กันในแมตช์ที่มีชื่อว่า Last Pirate นะครับ เอาจริงเนี่ยคลิปนี้ก็อัดต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักแปดโมงกว่าๆได้แล้วนะ คือคือเพิ่งลงคลิปเมื่อกี้เลย แล้วก็ลงแล้วก็ทำคลิปนี้ต่อเลย ก็ตอนนี้ก็แปดโมงกว่านะ โอเคนะครับ งั้นเราก็มารีวิวผลพระกันเลยละกันนะครับ นี่ก็จะเป็นเออ skill แรกนะ เป็น skill แปลงร่างนะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยเอ่อค่าผลนะครับนะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สังเกตลูกตานะ เห็นปะมือมันจะหันมองเราด้วยนะ เห็นปะทุกคน อ่า อันนี้คือแอนิเมชันการเดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถือว่า smooth อยู่นะ จะได้เลยแหละ ก็จะถ่ายว่า เฮ้ย เฮ้ยเลยเหรอ เฮ้ย ไม่เคยเห็นอาตมาเหรอ นี่ <laughs> บอกแล้วเบิ่มเบิ่มคือลืออ่ะ เบิ่มเบิ่มคือลือน่ะ เออสวัสดีโยม อืม สวัสดีโยมไปหนึ่งทีแล้วกันนะ ว่าไงโยม โยมไม่เคยเห็นอาตมาเหรอ ตกใจอะไรอ่ะเออตก ตกใจอะไรฮะ เออโยมตกใจอะไรฮะเฮ้ยเอาละโยม เดี๋ยวอาตมาจะมาโชว์ skill ให้ดูแล้วกันนะ เริ่มจาก skill แรกเลยกันนะ ก็คือ skill X นะ เออใช้ค่าผลอยู่ที่สองร้อยนะ ก็จะเป็นการแบบว่าปล่อยคลื่นหมัดไปนะครับด้านหน้านะ เออ โอเคนะ ต่อไปก็ skill C นะ อืม ก็จะเป็นการทุบพื้นนะ จะใช้ค่าผลอยู่ที่ประมาณสามร้อยมั้ง ไม่ดีกว่าห้าร้อยไม่รู้อ่ะอาตมามองมันไม่ค่อยชัดแหละจอมันเล็กอ่ะนะ แต่ว่าสังเกตดูนะ ตอนนี้คือแบบ เอ่อผ้าคลุมนี่คือสะบัดนะตอนกระโดดเนี่ย ถือว่าเท่เลยนะ ถือว่าเท่เอาเรื่องเลย นี่ อืม ดูหน้าตาสิ จังหล่อเหลาแล้วเกินแม่แอนิเมชันนี่คือแบบสุดยอดนะ ผ้าคลุมนี่แบบสะบัดผิวเลยนะ สังเกตหน้าตานะครับทุกคน ดูหน้าตามันนะ ตอนตอนกลับร่างนะ หน้าตาตอนกลับร่างนี่สุดยอดมากเลยนะ โอเคนะครับ ถ้าผู้โยมคนไหนเนี่ยถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้อาตมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวอาตมาเนี่ยจะพยายามหาผลใหม่ๆมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ อาตมาไปแล้ว บ๊ายบายฮะ จุกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล